สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม A6 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องเลือดหนึ่งถุงค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์คือเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเลือดหนึ่งถุงและการปั่นแยกเลือดค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินโครงงานของเรานะคะ อันดับแรกก็คือเราจะไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็จะมาช่วยกันทำโปสเตอร์ แล้วก็ทำ QR code นะคะ ไปแปะในงานบริจาคเลือดในวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วเลือดหนึ่งถุงทำอะไรได้บ้างใช่ไหมล่ะคะ เลือดหนึ่งถุงนะคะ ประกอบไปด้วยพลาสมา 55% เกล็ดเลือด 4% และเม็ดเลือดแดงอีก 41% ค่ะ พลาสมาเราจะไปช่วยผู้ป่วยไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรือว่าผู้ป่วยที่ขาดปัจจัยการแข็งตัวของเลือดเนาะ ผลิตภัณฑ์จากพลาสมานะคะ อันแรก Factor A รักษาฮีโมฟิเลีย A อิมมูโนโกลบูลินรักษาโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องแต่กำเนิด อัลบูมินรักษาโรคไตเบาหวานหรือว่าโรคมะเร็งที่มีความล้มเหลวของระบบอวัยวะนะคะ และสุดท้ายผลิตเซรุ่มป้องกันไวรัสตับอักเสบบีและก็พิษสุนัขบ้าค่ะ ต่อมาเกล็ดเลือดจะช่วยทำให้เลือดแข็งตัวอุดรอยฉีกขาดของหลอดเลือดเนาะก็เอาไปช่วยผู้ป่วยที่ไขกระดูกสร้างได้น้อยสูญเสียเกล็ดเลือดจำนวนมากนะคะ และสุดท้ายเม็ดเลือดแดงช่วยขนส่งออกซิเจนนำไปช่วยผู้ป่วยโลหิตจางทาลัสซีเมีย ไขกระดูกฝ่อและผู้ป่วยที่สูญเสียเลือดจำนวนมากค่ะ รู้อย่างนี้แล้วหลายๆคนอาจจะอยากบริจาคเลือดขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะคะ เวลาเพียง 20 นาทีกับเลือด1ถุงเนี่ยสามารถช่วยผู้ป่วยได้ถึง 3 รายเลยทีเดียว โดยการบริจาคแต่ละส่วนของเลือดนะคะ จะเป็นการบริจาคด้วยเครื่องแยกส่วนประกอบโลหิตอัตโนมัติค่ะ โดยจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ถึง 60 ปี ถ้าบริจาคครั้งแรกควรมีอายุไม่เกิน 50 ปีนะคะ ต้องเป็นผู้ที่มาบริจาคโลหิตชนิดโลหิตรวมที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติอย่างน้อย 1 ครั้งภายใน 6 เดือนนะคะ เส้นเลือดที่ข้อพับแขนต้องชัดเจน แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงค่ะสำหรับพลาสมานะคะจะบริจาคครั้งละ 500 ซีซี บริจาคได้ทุก 14 วัน ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ เกล็ดเลือดนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าต้องมีค่าเกล็ดเลือดมากกว่า 200,000 ตัวต่อเลือด 1 ลูกบาศก์มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ไม่ควรกินยาแก้ปวดแอสไพรินก่อนการบริจาค 5 วันด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะเม็ดเลือดแดงนะคะ เม็ดเลือดแดงใช้เวลาประมาณ 45 นาที บริจาคได้ทุก 4 เดือนให้กับผู้ป่วย 2 รายนะคะ แต่ว่าเราต้องมีการทดแทนส่วนที่เสียไปด้วยน้ำเกลือ 400 มิลลิลิตรเนาะ คุณสมบัตินะคะ ผู้บริจาคเพศชายควรมีน้ำหนักมากกว่า 59 กิโลกรัม สูงมากกว่า 155 เซนติเมตร ผู้บริจาคเพศหญิงนะคะควรมีน้ำหนักมากกว่า 68 กิโลกรัม สูงมากกว่า 165 เซนติเมตร แล้วก็ต้องมีค่าความเข้มข้นโลหิตหรือว่าค่า HCT นะคะ มากกว่า 40% แล้วก็ไม่ควรมี BMI เกิน 25 ด้วยค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่ากว่าจะได้แต่ละส่วนจากเลือด1ถุงเนี่ยจะต้องทำยังไง โดยทั่วไปนะคะเราจะใช้เป็นเครื่องปั่นแยกเลือดชนิดทำความเย็นค่ะ โดยเลือดที่ปั่นเนี่ยควรเป็นเลือดในถุงพลาสติกเนาะเพื่อให้ปั่นได้สะดวกแล้วก็ปราศจากเชื้อนะคะ โดยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเม็ดเลือดแต่ละชนิดเนี่ยมีขนาดและก็น้ำหนักที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องใช้ความเร็วในการปั่นที่แตกต่างกันด้วยนะคะ อันแรกค่ะการปั่นเบา การปั่นเบาคือการปั่นที่ความเร็วประมาณ 1,800 รอบต่อนาทีนะคะ ปั่นนาน 7 นาทีเพื่อแยกเม็ดเลือดออกจากพลาสมาค่ะ จากนั้นเราก็จะเก็บพลาสมาเอาไว้เพื่อไปปั่นแรงต่อค่ะ การปั่นแรงนะคะ คือการปั่นที่ความเร็วประมาณ 3,000 รอบต่อนาทีนะคะ ปั่นนานถึง 10 นาที เพื่อแยกเป็นเกล็ดเลือดกับพลาสมานะคะ และสุดท้ายเราจะไปเตรียม cryoprecipitate ค่ะ โดยการนำพลาสมาเนี่ยไปแช่แข็ง 1 คืน จากนั้นละลายในตู้เย็นในอุณหภูมิ 2 องศาเซลเซียสอีก 1 คืนนะคะ และสุดท้ายปั่นแรงเพื่อให้ได้เป็น cryo remove plasma แล้วก็ตะกอน cryoprecipitate ค่ะ
ผลการดำเนินงานเนี่ยก็คือได้กระแสตอบรับที่ดีจากเพื่อนๆ พี่ๆ นักศึกษาบุคลากรในมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ก็คือมีคนไปบริจาคมากขึ้นนะคะ และมากกว่านั้นเนี่ยประโยชน์ของโครงงานนี้เนี่ยยังเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับเลือดหนึ่งถุงและการบริจาคเลือด มากกว่านั้นยังปรับความเข้าใจ ให้ลบความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการบริจาคเลือดออกไปค่ะ ให้คนมีความกล้าที่จะบริจาคเลือดมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะในการทำโครงงานนะคะ ก็คือ เราเนี่ยมีเวลาน้อยเกินไปค่อนข้างกระชั้นชิดในการที่เราจะเผยแพร่สื่อทางโซเชียลมีเดียหรือว่า QR code ต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยเราก็อยากจะทำให้ อินโฟกราฟิกเนี้ยสามารถเข้าถึงคนทั่วไปได้ด้วย ไม่ใช่เฉพาะคนในมหาวิทยาลัยนะคะ